ครับทักทายสบายดีสวัสดีกันทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านที่ติดตามชาละวัน ชาแนลนะครับ วันนี้ก็ เช่นเคยครับชาละวัน ชาแนลก็นำพระ สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกเช่นเคย นอกจากพระสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับจริงๆแล้วผมก็คือ เอามาลงเก็บบันทึกไว้เป็น ในช่อง YouTube ของผมนั่นแหละครับแล้วฮะเก็บให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับหลักๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าอยาก เช่าหาหรือเก็บสะสมบูชาก็ลองไปเช่าหาตามเพจตาม ร้านแผงเช่าพระที่เขาเปิดให้เช่า ตอนนี้น่าจะมีนะครับ สำหรับรุ่นรุ่นที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะ เช่าหากันพอสมควร นะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมเป็นยิ่งนักที่ชาละวัน ชาแนลเก็บมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ สวยครับสวยรุ่นนี้ก็เป็นทีมงานเฮียใช้สายหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเฮียใช้สายหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลวงพ่อทองก็มีออกมาหลายรุ่นนะของชาละวัน ชาแนลก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับถ้า ท่านใดที่เข้ามาใหม่หรือยังไม่เคยเข้ามาชมคลิปของชาละวัน ชาแนลก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ มีหลายรุ่นที่น่าเก็บสะสมไม่ยิ่งนักของหลวงพ่อทองศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ย น่าสะสมครับซึ่งชาละวันก็เก็บมาเกือบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นเสือคาบดาบไม่ว่าจะเป็นห้า อ่าอะไรอ่ะ เหรียญรูปเหมือน หน้ายักษ์อะไรเนี่ยครับหลายๆรุ่นที่ผมมีอยู่เยอะเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็เอามาให้เพื่อนได้ชมก็เป็นรุ่นนี้แหละครับเหรียญรูปเหมือนรุ่นนี้เลยครับอุ้ย นี่ครับ เหรียญรูปเหมือนรุ่นห้าแชะครับผม รุ่นห้าแชะ พระครูวิสุทธิ วิทยาคมนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณเลยนะครับเนี่ย ซึ่งชาละวันก็ปิดมา สะสมไว้สองเหรียญนะครับ ก็ปิดตาม ที่ตัวเองชอบนะครับไม่ได้ปิดตามกระแสอะไรหรอกก็อยากจะเก็บสะสมของหลวงพ่อไว้เท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะสะสมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชม กันที่เช่นเคยเหมือนที่ทุกครั้งที่ผมชาละวัน ชาแนลได้ ได้เอาเหรียญแต่ละเหรียญที่ชาละวัน ชาแนลเก็บมาได้ก็จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับเหรียญนี้รุ่นนี้ผมมีน้อยครับมีแค่สองเหรียญ นะครับถ้าใครสนใจหรือว่า อยากเช่าหาก็ลองไปหาเก็บกันดูนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าชาละวันได้เหรียญอะไรกันมาบ้าง นี่ครับ นี่เหรียญแรกนะครับนี่เป็นเหรียญ เดี๋ยวดูรายการครับนี่รายการที่ รายการที่สิบหกนะครับในใบรายการ ที่สิบหก นี่ครับ รายการที่สิบหกนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้า คุยพื้นลงยาเขียวคุยพื้นนะครับขอบดำ เนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวคุยพื้นขอบดำลงยาจีวรนะครับ เนี่ยครับนี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ สวยงามครับไม่ว่าจะเป็น ลงยาขอบลงยาเขียวด้านกลางหรือว่าลงยาจีวรนะครับ สวยงามครับด้านหลังก็ สวยครับเนี่ย เลขโค้ดหนึ่งสองสี่ครับนะมียันแล้วก็มีอักขระ แล้วก็มีตัวหนังสือหลวงพ่อทองสุทธสีโล อายุวัฒนามงคลเลยนะครับ หกรอบ อายุวัฒนมงคลหกรอบนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด ครับ นี่เป็นเนื้อบาก้านะครับหลวงพ่อทอง เนื้อบาก้าลงยาคุยพื้นนะเขียวขอบดำครับผม นี่ เหรียญแรกนะครับที่ผมได้มานะครับช่วงนี้ชาละวันจะมีพระเข้ามาน้อยเพราะว่าช่องละวัน ชาละวันไม่ค่อยมี ตังไปเช่าพระแล้วครับช่วงนี้ ก็เลย นานๆทีจะมีพระมาให้เพื่อนได้ชม นอกจากพระที่สะสมไว้เยอะมีคนมาแบ่งไป พอจะหมุนเวียนเอาเงินไปปิดพระใหม่มามาปล่อยให้ให้เพื่อนได้ดูนะนั้นก็ ก็คงจะมีหลายเหรียญนั่นนี่อีกเหรียญนึงครับผม ที่เป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับเนี่ยสวยงามมากครับ เนื้อทองทิพย์อันนี้รายการที่ ยี่สิบสี่นะครับในรายการเขียนไว้ว่า เนื้อทองทิพย์ลงยาสองสีนะครับ พื้นแดงขอบแดงแล้วตรงพื้นแดงมันจะมีดำแซมมันนะครับ แล้วองค์ก็เป็น เหรียญก็เป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยาพื้นแดงขอบแดง นะครับ เขาบอกลงยาสองสีน่าจะเป็นสีดำนี่แหละครับสีดำข้างล่างเนี่ย อีกสีหนึ่ง ในใบรายการเขียนว่าอย่างนั้นครับ ทองทิพย์ลงยาสองสีพื้นแดงขอบแดง ผสมดำนิดนึงนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็น แบบ สวยงามเหมือนกันกับเหรียญเมื่อกี้นะแต่เนื้อโค้ดจะ ไม่เหมือนกันนี่โค้ดหนึ่งศูนย์สามนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เช่าหาเก็บพิมพ์คำว่าหลวงพ่อทองนะ รุ่นห้าแชะหลวงพ่อทองนะครับก็เข้าไปดูในกลุ่มตอนนี้ก็กำลังซื้อขายกัน ราคายังพอจับหาสะสมได้นะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วครับกลุ่มห้าแชะหลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็จะไปจะมีให้เช่าประมูลกันอยู่นะครับช่วงนี้ ติดตามกันได้ครับในห้องห้าแชะ นะครับสำหรับชาละวัน ชาแนลก็มีมาสองเหรียญก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ว่ามันสวย มันน่าเก็บมันน่าสะสมนะครับก็เลยให้เพื่อนได้ชมกัน เนี่ยชาละวัน ชาแนลก็เก็บมา ได้อีกสองเหรียญแต่หลวงพ่อทองชาละวัน ชาแนลก็มีหลายนะมีเยอะนะครับลองย้อนย้อนคลิปกลับไปดูนะครับ ชาละวัน ชาแนลก็มีมีมีหลายเหรียญ สวยๆทั้งนั้นนะครับของหลวงพ่อทองเนี่ย ทีมงานจัดสร้างก็คุณภาพ อันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็น เฮียใช้สายหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับทีมงานสร้าง ครับช่วงนี้ก็จะห่างๆเหินๆนิดนึงครับชาละวัน ชาแนล ไม่ค่อยมี มีเงินไปเช่าพระมาลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูก็เลยจะนานๆทีจะมีสักครั้งหนึ่ง ก็เอามาลงบันทึกเก็บไว้ ไว้ดูย้อนหลังว่าเรามีพระอะไรบ้างที่ ที่ เป็น ของเราเองนะครับเนี่ยก็เลยให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ยังติดตามชาละวัน ชาแนลนะครับยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับยังไม่ได้หยุดการทำ YouTube นะครับก็ยังทำเรื่อยๆแต่ช่วงนี้จะจะชะลอไปนิดนึงช้าๆไปนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนอีกเหมือนเคยนะครับ แล้วก็จะมีพระมาลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วครับดูแลสุขภาพของทุกคนด้วยนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเมื่อเช้าหนาวมาก แถวบ้านชาละวันเนี่ยหนาวมาก โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชาละวัน ด้วยนะครับจะได้เอาพระมาลงให้ เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตาม จะได้แจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยครับจะได้แจ้งเตือนเวลาชาละวัน ชาแนลลงคลิป ใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปผมจนจบ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม